เชื่อว่าการแยกขยะเป็นเรื่องที่ดีครับ หลายๆคนก็อยากทำกันเนาะ แต่ว่าบางทีเรื่องของพื้นที่ในการวางถังขยะหลายๆใบ หรือว่าในการแยกถุงแต่ละประเภทครับ มันอาจจะทำให้เกิดความยุ่งยากในการแยกขยะอย่างมีประสิทธิภาพครับ ยกตัวอย่างเช่น หลายๆบ้านไม่มีพื้นที่ในการวางถังขยะหลายๆใบเนาะ โดยเฉพาะสำหรับบ้านคนเมือง อีกประเภทหนึ่งครับก็คือการใส่ถุงขยะรวมกันในถังเดียวกันครับ บางทีแล้วอาจจะไม่มี label แยกให้ชัดเจนว่าแต่ละถุงคือขยะประเภทไหนครับ วันนี้เองครับพลังธรรมชาติก็เลยเตรียม label ไว้ให้สำหรับปริ้นออกมาแล้วก็ถ่ายเอกสารครับ label นี้สามารถที่จะแยกขยะแต่ละประเภทได้ครับ ตัดขอบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอากาวแปะ หรือว่าเราอาจจะเย็บแม็กติดไว้กับถุงขยะของเราก็ได้ครับ วิธีนี้เองทำให้การแยกขยะในแต่ละประเภทเห็นง่ายและก็ชัดเจนขึ้นครับ โดยเฉพาะพนักงานที่มารับขยะต่อจากเรา เขาสามารถที่จะรับขยะแล้วก็แยกไปจำแนกแต่ละประเภทได้เลย แม้ว่าเราจะใส่ถุงขยะไว้ในถังเดียวกันครับ การใส่ใจเล็กๆน้อยๆ สามารถทำให้เราดูแลผู้คนรอบข้าง และสิ่งแวดล้อมได้ครับ สำหรับคนที่ต้องการดาวน์โหลดต้นฉบับ label ขยะแต่ละประเภทครับ สามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 พลังธรรมชาติ ดอท คอม พลังธรรมชาติภาษาไทยครับ แล้วก็ ดอท คอม ภาษาอังกฤษครับ ช่วยกันดูแลเพื่อสิ่งแวดล้อมของเราครับ ขอบคุณครับ